สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็เพื่อนๆชาว Facebook นะคะมาพบกับพี่มะขามอีกแล้วนะคะก่อนอื่นอยากจะกล่าวขอบคุณนะคะสำหรับพี่มืดที่ออกรายการคนคนคนที่พี่มะขามพูดไปบอกว่าทุกคนคงจะจำได้ต้องกราบขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับคุณเอไซคุณวายโยที่ไซมอนภูเก็ตนะคะเป็นตัวตั้งตัวตีมากเรื่องนี้แล้วก็เอ่อคุณแบล็คคุณชดช้อยคุณเอ่อใครนะคะน้องแพทคริสติน่าป๊อปใช่ไหมคุณคริสติน่าป๊อปคุณเอ่อออล่าจากเอ่อปิ๊งชาแนลนะคะก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะเฮฮาภาษาตุ๊ดนะคะเอ่อเป็นกระบอกเสียงอย่างมากตอนนี้ความช่วยเหลือหลั่งไหลของของเอ่อเอ่อคุณมืดไปหาคุณมืดเยอะมากนะคะแล้วก็จะมีแบบว่าเพื่อนๆเอ่อสาวประเภทสองหรือสาวสองส่งวิกส่งลิปสติกส่งอะไรขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆที่ช่วยเหลือพี่มืดแล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ที่เอ่อสวรรคโลกนะคะถ้าเกิดมีโอกาสที่จะเอาคลิปนี้ไปให้เอ่อคุณมืดได้ชมนะคะว่าเอ่อเสียงทางไกลจากเดนมาร์กนางฟ้าจากเดนมาร์กฝากกระซิบมานะคะลาภยศสรรเสริญชื่อเสียงจะอยู่กับเราได้ไม่นานเพราะฉะนั้นจังหวะและโอกาสของชีวิตมันมาเป็นช่วงๆนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณมืดเก็บจังหวะและโอกาสของชีวิตนี้ไว้นานๆนะคะแสงสีเสียงอย่าไปหลงละเลงกับมันนะคะก็ฝากบอกไว้นะคะแต่คิดว่าคุณมืดคงไม่อย่างนั้นหรอกค่ะเพราะว่าเขามีความกตัญญูสูงนะคะความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีค่ะฝากขอบคุณฝากขอบคุณน้องปอยติชดาด้วยนะคะเอไซอะไรอะไรอย่างที่พูดไปมีเอไซมีคุณวายโยคุณคุณช้อยน้องเอ่อน้องแบล็กนะคะแล้วก็คุณคริสติน่าป๊อปคุณเอ่อออร่าปิงชาแนลนะคะขอบคุณจากใจอีกครั้งนี่แหละค่ะตัวอย่างดีๆของกระเทยก็มีนะคะก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาทักทายกับมะขามนะคะมีปัญหามีอะไรก็ก็ก็ยังรับแอดรับไลน์รับอะไรอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เอ่อที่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 ไม่ตอบเลยสองสามวันที่หายไปก็คือทุกท่านหลายๆคนที่ติดตามคงจะทราบก็คือไปเป็นเจ้าภาพบวชนาคมานะคะนางฟ้าของเราก็สามารถที่จะบวชพระสำเร็จไปได้หนึ่งองค์นี่ก็คืออยากจะเป็นยกตัวอย่างให้ให้ให้น้องๆและเยาวชนดูนะคะเพราะตอนนี้มีเยาวชนติดตามพี่มะขามเยอะมากก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังไม่หยิ่งยังไม่อะไรเหมือนเดิมนะคะมีอะไรแวะทักทายเข้ามาหาพี่มะขามได้นะคะอย่าลืมนะคะคิดไม่ออกบอกพี่มะขามให้พี่มะขามช่วยคิดนะคะยังไงก็คลิปนี้คลิปดีค่ะไม่ด่าใครเลยค่ะก็อยากจะฝากขอบคุณแทนเอ่อเอ่อคุณมืดนะคะฝากขอบคุณบริษัททีวีบูรพารายการคนค้นคนนะคะที่เอาเอ่อเอ่อชีวิตในอีกมุมหนึ่งของสังคมมาเผยแผ่แล้วก็ทำให้เอ่อเอ่ เอ่อผู้คนมองเอ่อสาวประเภทสองสาวสองหรือชาวสีม่วงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเอ่อเอ่อ มองไปในทางที่ดีนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณเอ่อทุกๆท่านนะคะ แล้วก็อยากจะฝากบอกว่าเสียดายจังเลยนะคะ น้องเอใสภูเก็ตนะคะ ได้ข่าวว่าจะมาฝรั่งเศสเอ่อพรุ่งนี้ก็คืออาจจะเป็นวันอังคารหรือวันพุธก็คงน่าจะถึงฝรั่งเศสเราคงไม่ได้เจอกันแล้วค่ะ เพราะพี่คงจะกลับเดนมาร์กแล้วนะคะ เพราะว่าพาน้องๆเข้ามาเที่ยวที่ฝรั่งเศส แต่ไม่เป็นไรค่ะ บางทีพี่อาจจะมีโอกาสเอ่อเอ่อหาโอกาสไปเยี่ยมเอ่อน้องก๊อฟนะคะ น้องเอไซแล้วก็น้องวายโยที่ที่ที่ภูเก็ต แล้วก็เอ่อถ้าเกิดเจอกับพี่มะขามได้อะไรได้ที่เมืองไทยก็แวะทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่ค่ะ คลิปนี้เป็นอะไรที่แบบแบ่งบุญกันนะคะ เป็นอะไรที่แบบขอบคุณไม่ได้ด่าใครไม่ได้วีไม่ได้เหวี่ยงใครค่ะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งของพี่มะขามนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดไม่ออกบอกพี่มะขาม แล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ